นี่ครับเมนูสุดอร่อยนะครับของน้องฮักแพงกับคุณแม่จะต้องกินส้มตำเพราะว่าน้องชอบกินส้มตำ เป็นอะไรก็ส้มตำไหม
ค่ะ มันอร่อยค่ะ
อร่อย
หนูเชื่อว่าทุกคนก็ต้องชอบ
ไอ้อะไรวะ ฮักแพงหันไปหันไปหันไปเฮ้ยตกใจคนไอ้ขวัญมา
โอ้ยยังจะเล่น
เป็นยังไงพี่แอ๊ดดี้หายหน้าหายตาเลยช่วงนี้เราห่างเหินกันนะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ห่างเหินนะ
มันไม่ห่างแน่หรอก ทัวร์ลงเยอะ
ทัวร์ลงเรื่องอะไร
นะ
เรื่องอะไร
โอ้ยอีหน่อยอีเหน่ไม่รู้เรื่อง หาว่าเรามีกิ๊กมีกั๊ก
ก็มันจริงๆนะ
หาว่าเราไปแอบชอบกันเธอ
ก็จริงนะ ผมสังเกตพี่เล่นตลกหลายรอบแล้ว สาวๆเนี่ยจะคิดพี่ อันนี้พูดความจริงความจริงไหม
คนหล่อ
เออ
เขาจะคิดขาคิดพ่อหล่อเหรอพ่อหล่อก็แก่ไปแล้ว
เออ
พี่เวอร์ก็ผู้
กระเทยเออกระเทยพูดขออภัยขอคำพูดเป็นผู้หญิง
หญิงอ่ะ ผู้หญิงไอ้เงาะเหรอไอ้เงาะก็
เด็กน้อย
เด็กน้อยอีก
เออภาคผู้เยาว์อีกเออ
ก็มีใครก็มีแต่
อ้าวพ่อแหลมล่ะ
โอ้ งั้นไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ผู้อาวุโส
ห้ามว่าพ่อหนู
อ้าย เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่น้องอะไร
อะไร
น้องอะไรชื่อน้องอะไร
น้องฮัก
ฮักอะไร
แพง
ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่ฮักแพงพี่จำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย พี่จำอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ใช่
น้องอะไร
น้องฮักใจ พี่จำผิดหรือเปล่า
น้องอะไรนะ
ฮักใจ
แกแพง
ฮักใจคือเหมือนฮักหัวใจอะรักหัวใจอะ
อ๋อมันก็เล่นนะ เล่นนะ
<laughs> เป็นไงบ้างน้องมาอยู่ตั้งหลายวันละพี่แอ๊ดดี้เห็นอะไรในตัวน้องบ้าง
ก็เห็นอยู่
เดี๋ยวน้อง รู้จักพี่พ่อแอ๊ดดี้ไหมครับ
รู้จักค่ะ
พ่อแอ๊ดดี้หน้าตาหล่อไหมถามความจริง
หล่อค่ะ
หล่อนะแล้วพี่แอ๊ดดี้คิดยังไงกับน้องครับ
ก็คือ
ไอ้แล้วน้องเขาแบบ อย่าได้รับมุกดิแล้วก็พี่แอ๊ดดี้เคยดูเต้นตลกไหม
เคยค่ะ
เคยคิดไหมว่า เดี๋ยวอะไรครับเนี่ย อะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ไรครับ
อะไรนะ
เท้า เอาจริงๆจังๆแล้วจริงๆจังพี่แอ๊ดดี้ พี่เป็นยังไงบ้าง
เบื่อกูเบื่อมึง ถ่ายช่องเยอะกูเบื่อมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้กูเบื่ออ่ะ
เอาผมให้เงินไปกินขนมมา
แต่อันนี้ไม่เบื่อเนี่ย
เอาถ่ายลงช่องผมเลยนะอยู่ช่องผมเลยนะ อุ้ยลืมมาตังมา
แหมหาว่ากูหน้าเงี้ยอีกแล้ว
เอาไปกิน เดี๋ยวอันนี้ไม่ให้ไม่รู้ว่าให้เท่าไหร่แต่ว่าตั้งใจจะให้หลายรอบแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ให้นะครับไว้ไม่ต้องให้เห็นนะว่าเท่าไหร่
อ๋อครับ ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
แล้วนี่คือจะไปเลย โอเคครับ
เอาไว้พี่กินข้าวนะ พี่อย่าไปทำอย่างอื่นนะ
เขาว่าจะเอาไป
เวลาผมมาเรียกจุดธูปอะไรนะพี่มาหาผมด้วยไม่ใช่เดินหนีอย่างเดียว
ก็มันเป็นก็อย่างนี้แหละ
พี่
จ๋า
ผมพูดจริงๆ อันนี้ไว้กินข้าว
ขอบคุณครับ
เอาไว้กินข้าว ว่าตั้งใจจะให้หลายรอบแล้วนะก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
อย่าดึงขึ้นดิอย่าดึงขึ้นดิ
เอาเป็นเรื่องเป็นราวน้องฮักแพงเป็นยังไงบ้างพี่ที่เห็น
บอกแล้วว่าน้ำมันมีไอ้ไม้มาง่ายบ่เนาะ
อะไรนะ
น้องฮักแพงเป็นไงบ้างที่พี่เห็น
ฝากไอ้ไม้ซื้อน้ำเย็นมาให้กินนะ
น้องเขาโอเค
อืม
เขาเรียกว่า
มาเอาเงินพี่กัน
เป็นไม้ประดับ วงอีกไม้หนึ่ง ครับ เพราะว่า
ไม้พันธุ์อะไร
อันนี้ค่าจะเป็นไม้กันไม้ พันกล้วยไม้
กล้วยไม้มันต้องมีมัน
เวลา
อ่า
มันออกดอกออกช่อมันจะสวยงาม
อ่า อ่า
สวยงาม ใครที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ
อ่า
ใกล้ๆ
เออ
เขาจะชอบแบบ มีเสน่ห์ของมันอ่ะ
เอ
นี่แหละก็เหมือนกันกับน้องเขา
อ อ๋อก็มีเสน่ห์
ไม่ใช่
แล้ว
มวยแค่เป็นมวยไม่ใช่มวยดุดันนะ
ผมถามจริงๆนะพี่ต้องตอบได้นะ
ครับ
น้องร้องเพลงอะไรโชว์
อะไรนะ
น้องร้องเพลงอะไรโชว์
สมองกูยังไม่มากัน
ร้องเพลงอะไร
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ
พ่ออยากฟังเสียงเราอีกรอบหนึ่ง
มันก็กินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่ไม่ได้น้องกินข้าวอยู่ ให้ผมร้องไหม มนเสียงเพลง
ชื่อเพลงอะไร ชื่อเพลงเพลงอะไรอ่ะ
หลง
ฝากซื้อน้ำมาให้หน่อย
เดี๋ยว
พอดีน้ำมันอยู่ในรถ
หลงมนคนสีซอ
เอามา
ก็นี่ไงก็ถูกต้องแล้วไง
3 ขวดเนาะ
เอามานั่งเลยก็แม่
เดี๋ยวมาเอาตังค์อยู่
เออ เออ
รถล็อก
หมุน
หลงมนคนสีซอ
ครับ นี่แหละคนพูดคน
อืม
แต่ว่าตำแตงกับเสียไปเนาะ
มีฟันพูดมันจะชัดกว่า
อืม
ถ้าคนไม่มีฟันพูดมันจะไม่ชัดนะมันจะเพี้ยน
อันนี้ก็แซ่บไปเนี่ย
อืม
แล้วจะมีดราม่าไม่หายอีก
อ่า เอ้ยถามนะครับแพนน้องแพนได้ไปคุยอะไรกับพ่อเอ็ดดี้บ้างยัง
ไม่ค่ะ
นี่แหละนี่คือ
ยัง ไม่มีแบบส่วนตัว เพราะว่าต่างคนต่างเขาเรียกว่า
อืม ทำหน้าที่ของตัวเอง
ถูก
อืม
อันนี้ไม่ใช่ตั้งว่าขึ้นรถนอน
อืม
แซ่บเลยนะ
เพราะวันนี้เขาไม่ว่าเขาไม่เห็นหน้ากันนะ
อืม อืมอ๋อนี่แนะนำน้องนี่คุณแม่น้อง
แม่น้อง
แล้วก็น้อง
ครับ
นะครับอันนี้ก็
แอดมิน ประจำกาย
<laughs> เออ โอเคนี่ยังเดินไปไหนเนี่ย
ว่าจะเข้าโรงเอ้ยไม่ใช่ เข้าหลังโรง
รับมือกันนี่เหรอ
อันนี้ก็ลงนะครับ
โรงลิเก
ลงลิเกลงหมอลำ
อันนี้โรงเรียนครับ
ทุย
เออ
หลังโรงแบบ
โอเคขอบคุณพี่แอ๊ดดี้มาก
ครับ
เอาเลยเดี๋ยวเอามาคืนด้วย
เว้ย
เอามาคืนด้วย
อุ้ยได้ก็500
<laughs> ไม่ถึง
ขอบคุณมากฮะ
จะพูดดิพูดความจริง ไม่ถึง
500 จริง
ไม่อยากสัมภาษณ์
โอ้200
ก็คลิปนั้นไม่ถึงแสนไงก็เอาไปแค่นี้ก็พอแล้ว
เหรอ
เออ
ยังดีกว่า โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเจอกันบ๊ายบายขอบคุณมากนะ
<laughs> โอเคครับ FC ช่องดีเลิศประเสริฐศรีเขาจะรู้ว่าผมกับพี่แอ๊ดดี้นะ
โอเค
ถ้าใครไม่รู้ก็คอมเมนต์ไปเลย
โอเค ใครจะได้หน้าบ้านหน้าบอกกับช่างมันเนี่ย
กินไม่มีกล้องก็ได้
<laughs>
อันนั้นมันไม่เย็นแล้วด้วยน่ะ
บอผมคิดพ่อไอ้พวกจังซี่แหละผมคิดฮอดตอนเด็กหน่อยไหม
เป็นไงเห็นพี่เอ็ดดี้กลัวปะ
ไปตรงกินในโรงเรียน
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงไม่กลัว
เอาก็เพิ่นก็เป็นคนคือกันค่ะ
ยังบ่อิ่ม ต่างเลยไม่ทัน
ก็คนด้วยกัน
ไม่ก็ต้องหรอกแบบนึง
ถามแปลกๆนะพี่ออสก็คือพี่ออสกับพี่แอ๊ดดี้ จะที่สนิทกันคือว่าไปถ่าย MV ด้วยกันบ่อย MV ของพ่อโจ ไปถ่าย MV แล้วก็ ทำอะไรนะ มันใกล้ชิดกันอะใกล้ชิดกันเดินทางด้วยกันไปด้วยกันกินด้วยกันนอนด้วยกันแล้วก็เลยสนิทกันแล้วก็ถ่ายคลิปกันก็จะรับมุกกันประมาณเนี่ยแหละ
แต่หนูไม่ค่อยสนิทกับ
พี่แอ๊ดดี้
นั่นกันกับพี่ออก
ไม่สนิทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้พี่เพิ่งเข้ามาทักทายหนูเป็นวันแรก
พูดถึงใครเนี่ย
พูดถึงพี่ออสค่ะ
อันนี้มุกหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่มุกค่ะอันนี้เรื่องจริง
อ๋อพี่ออสเศร้าเลย เศร้าเลย
งงรับมุกไม่ทัน
พี่ออสอย่าร้องไห้ ไม่ใช่ค่ะที่จริงก็ มาเข้ามาใหม่ๆพี่ออสก็เข้ามาพูดทักทายด้วยค่ะแล้วก็มีวันนั้นที่ซื้อยำ after ยำมาให้หนูไปนั่งกินด้วย
after ยำ
ยังไม่กี่ซ่อนอ่ะเธอยัง
นี่แหละ โอเคเดี๋ยวไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องไปดูหน้างานแล้วเดินไกลมากวันนี้ เดินไกลมากๆวันนี้อาจจะได้เห็นภาพหรือไม่เห็นภาพต้องติดตามเนาะเพราะว่ามันอุปกรณ์หลายอย่างมันมีแต่ของแพงๆนะครับ เดี๋ยวลองเช็คเรื่อง อุปกรณ์หลายๆอย่างก่อน ขอบคุณนะครับ